ใครมีรสหอมร้อนอยู่เดี๋ยวนี้จะดื่มให้ดูนะ เขามีเกลือชมพูเขาจะเผ็ดๆนะ สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆนี้จะมา ชวนทำ เขาเรียกว่าสำหรับคนที่ท้องอืดแล้วก็แก้ท้องอืดเร่งด่วนรู้สึกท้องอืดผะอืดผะอมไม่เลอไม่ตดนี้เนาะนี่ก็จะจริงๆแล้วอ่ะมันมีสมุนไพรก็คือพวกตะไคร้พวกหอมแดงพวกขิงพวกข่าเราเอามาตำแล้วก็หรือเอามาต้มแล้วก็กินแต่ถ้าบางคนรู้สึกว่าไม่ทันใจใครที่มีเนี่ย ผงรสหอมร้อนนะคะซึ่งเนจะทำให้ดูเพราะว่า เวลาเนท้องอืดแล้วเน ไม่รู้จะไปหาตรงไหนเนก็เอาผงหอมร้อนนี่แหละมานะคะ ตอนนี้ก็ตักมา ประมาณเท่านี้เลยนะเนี่ย1ช้อนชาเลยนะคะแล้วก็ใส่ลงไปในนี้จะมีเกลือชมพูอยู่แล้วก็เติมน้ำร้อนนะเพื่อนๆ รอสักพักหนึ่งให้มันเย็นแต่ถ้ารอไม่ไหวก็เติมน้ำต้มสุกแล้วที่มันเย็นแล้วอ่ะเพื่อเราจะได้ดื่มได้เลยนะคะ อันนี้สมมุติว่ารอไม่ไหวสมน้ำลงไป รอไม่ไหวจริงๆเนาะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆเขาจะมีสมุนไพร ถ้าดมดูเฉยๆรู้เลยพริกไทยเนี่ยพิลังกาสาดีปรีช้าพลู ขิง หอมแดงกระเทียม แต่เขาสกัดแบบว่าละเอียดยิบอยู่ในนี้นะคะซึ่งทุกชนิดเนี่ยมันช่วยขับลมได้ดีมากเลย เพราะว่าเนทดลองมาแล้วนะ ใครมีรสหอมร้อนอยู่เดี๋ยวเนจะดื่มให้ดูนะกินได้ทั้งก่อนนอนตื่นเช้ามาอยากจะรู้สึกร่างกายอบอุ่นอย่างเงี้ย เขามีเกลือชมพูเขาจะเผ็ดๆนะคะเพราะว่าพริกไทยก็ช่วยไล่ธาตุลมเนาะ เนี่ย โล่งไปถึงหัวเลย อันนี้ก็เป็นสูตรสำหรับเวลาช่วยขับลมแบบเร่งด่วนสำหรับของเนะนะคะแต่ถ้าใครที่มีสมุนไพรเอามาต้มแล้วเอามาดื่มเป็นน้ำอย่างนั้นก็ได้ เนี่ยนะคะ ผงรสหอมร้อนอบ ลองดูนะคะเพื่อนๆ